ยังไม่จบจากเมื่อคืนทุกคน เมื่อคืนเนี้ย น่ารักมาก เป็นการขายของที่แบบไม่น่าเบื่อเลย แล้วแบบ ครอบครัวของคุณน้ำหวานเขาก็น่ารัก ไม่ว่าจะคุณพลอยหรือเพื่อนเขาอะไรอย่างเงี้ยนะ เขาเป็นเจ้าของแบรนด์ร่วมกันนะทุกคน อืม น่ารักจริงๆ เขาเอ็นดูน้องเรามาก ไอ้น้องเรามันก็ดื้อดื้อ บุ๋มชอบกับลาบุกี้มากไปกับลาบุกี้ แล้วคุณน้ำหวานเขาแบบกึ่มๆอ่ะทุกคน อืม เขาสายฮา คือ หมดเลยลุคเอ่อไฮโซที่พวกเราเห็น น่ารักจริงๆ น่ารักมาก คุณนาวินต้าเขาก็น่ารัก คือแบบ ไม่รู้จะพูดยังไงดี แล้วเขาให้ใจน้องเนาะ มันมันเป็นอะไรที่น่ารักมาก เขาก็แถลงข่าวกันไงกับลาบุกี้ ปายบอกลาบุกี้เป็นผู้ชายลาบุกี้ต้องพูดนะ ทุกคนแสดงว่าไปไปโอดิโอเป็นผู้หญิง เขาเป็นข่าวกันไงสองคนนี้ เขาชอบเป็นข่าวกันบ่อย อินดูอ่ะ น่ารักมาก น่ารักจริงๆ ผมชอบครอบครัวนี้มาก ชอบกลุ่มคนกลุ่มนี้อ่ะ ที่น้องได้เข้ามาอยู่ น่ารักจริงๆ ดีใจกับน้องที่ได้เข้ามาเจอคนดีๆเนาะทุกคน
อยู่
กี้ไปโอนเงินอยู่
กี้กี้ไปโอนเงินอยู่เอาน้องป้ายหายไปไหนลูกตอนนี้
เอาทำไมอยู่นี่
อ๋ออ๋อโอเค
มาแล้ว
เดี๋ยวเราจะลากันไปด้วยเอ่อ
โอ้โหดูดูเราแต่คนวันนี้นะครับ
เพลงเรือกล้วย
คือต้องบอกเลยนะคะ พี่ๆคะวันนี้พี่ๆจะเห็นปายปายเป็นพรีเซนเตอร์โซซิสในครั้งสุดท้ายแล้ว
เพราะ
เพราะเพราะว่า
เออเขารู้สึกว่าเขารับไม่ได้ กับ
ก็ดูวันนี้ดูเราสิครับ อยู่ดีก็ตาตาขีดตาครับ
เราใช้โซซิสเราเป็นอย่างนี้ค่ะ
ใช่ครับ
before before อ่า
บีอันนี้พอรอดู after นะครับ รอดู after
ใช
After พรุ่ง่นี้พรุ่งนี้ตื่นมาหล่อเลยนะฮะ
อ
อ
เ
่า
่า
ออ
โซซิสเราเน้นความสุข
นี
โซซิ
มา
่
สเราเน้นความสุ
สุก
ขเอ
เย
เออ
อ อย่าไปหย้อง
อย่าไปหยอง
เกือบแล้วเกือบล้มแล้วเมื่อกี้
ปล่อยไปไปหยองละหยองละ
อ่า สำหรับคนที่กำลังสะสม Top Spending นะครับ Top
จะเป็น
สเปนเดอร์
Spender
โอ
อาจจะ
้
เราจะสะสมกันไปนานแค่ไหนครับ
เป็นดิ้งก็มา สิบวัน
อืม
อ่า
สิบวันค่ะ
อ่า
ทุกท่าน
เราจะไปไหนคะแอฟริกา
เออ
เออ
ไปดูอะไรเอ่ย
เจ๊ง
เออ
แอฟริกาเจ๊ง
เออเออแอฟริกา
เจ๊ง
เราจะไปไหนเราจะไปไหน
เราจะไปไหนเราตอนเรายังขออุบไว้ก่อนนะครับ
ระวังล้มนะนี่
ไม่ไม่
ว่าจะไปไหนนะครับ
ได้สบาย
เราให้คุณเราให้คุณเขาเลือก
ใช่ค่ะใครอยากไปก่อนน้องไปปลายกับพวกเรานะคะ จัดเลย
จัดเลยจ้า
ไม่ไม่มีใครไปเลย เพราะว่าเขากลัว
เออ
แต่วันที่เราจะไป Top Spender เราก็แต่งหน้าธีมนี้ไปนะครับ
ใช่เดี๋ยวจะให้พี่หวานทาให้ดู
อ๋อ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 
ทาจากใต้ดินเลย มีคนบอกว่าโพ
อ่ะ ไป
ได้ก็อยากอยากเห็นเหมือนกัน
ไปแล้วไม่รักพี่เลย
ทำไมไม่แจกลายเซ็นพี่แก้วบ้าง
อยากเห็นเหมือนกัน ฮะ
ฮะ
พียี่สิบทำไมไม่แจกลายเซ็นพี่แก้วบ้างเฮ้ย
เออ
อ๋อ
เออ
อ่า
เออไว้คราวหน้านะฮะอ่า
เอาหน้า
เออ
เนี่ย
อ๋ออ๋ออ๋อ
อ๋อ
ไม่พี่พี่พี่ไปกันแล้วอ่ะเราไปเราไปเจอกันในถ้าพี่พี่เป็น top spender ปุ๊บอะเราไปเจอเราจะขออะไรจากไปไปก็ได้
ใช่เขาอยู่กับเรา
ขอกระปิ้งยังได้เลย
เอ
เออ
เออ
ขออะไรนะ
อ๋อ
ขอกระเป๋า
อ่ะดังนั้นเป็น top spender ดีกว่าถูกไหมคะ
ขออะไรนะ
ขอเลยนะก๊อปปี้
กระปิ้ง
ก๊อปปิ้งคืออะไร
วันนี้เรามีกระปิ้งมาหนึ่งอันแล้วเราให้ฝ้ายไปไง
ปิ้งคืออะไร ก๊อปปี้ หรือ
ก็นั่นสิ
ท็อฟฟี่
กราฟปิ้งคืออะไร
ไม่รู้มันเป็นตัววีออกมาแล้วใส่ในชุดนี้
อ๋อ
อยู่ข้างใน
โอ้ คนที่ว่าจับ
เดี๋ยวไปเอากลับ
โอ้รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
ปายคุณต้องแจกเพราะเราไม่ใส่
อ๋อไม่ไม่ใส่
เออ เออแล้วหรือคุณจะใส่เออใช่ใช่
คือกางเกงในเหรอ
เป็นสามเหลี่ยมด้วย
โอ้คุณใส่เหรอครับคุณ
ไม่ใส
Triangle triangle
่
มีคนถามว่าสิบ
แหม อยู่แค่นี้
วันที่เก็บ top spender จะราคานี้ตลอดไหมคะ
ได้ค่ะราคานี้ค่ะ
เอ
อ่
ได้ค่
อ่ะ
อได้ราคา
อ่ะคุณ
า
นี้เลยครับ
ะ
ไปไป confirm ค่ะ
ได้ราคานี้สิบวันเลยครับ
โอ้ตอนตอนนี้มีหลายท่านพิมพ์มาตั้งมีพิมพ์มาเยอะเลยนะครับมี
พ่อ
พี สอง พี สาม พี ยี่สิบด้วยนะครับคุณ
รีบจ่ายเลยนะคะ
เอ อพี่ยี่สิบแล้วหนึ่งคน
โอนเลยค่ะโอนเลยค่ะ
คุณบัวคลีนะฮะคุณ
อยาก
บัวคลี
นัท นัทธานิชาบัวคลี
อยากมาดูคาบาโร่ของเรา คาบาเร่คาบาเร่น้องคาบาเร่
คาโบโรคืออะไร อ๋อ เอาอีกแล้ว
อยากมาดูคาบาโร่
เอาเอาค้อนมาทุบเอาค้อนมาทุบเดี๋ยวนี้ แต่ละอันไม่รู้เรื่องเลย
คือน้องปายไม่เจอแล้วแหละพรุ่งนี้ไลฟ์ครั้งต่อไปก็ไม่เจอแล้วแหละเขาไม่มาแล้ว
เอาค้อนมาทุบคาร์โบโลก่อน
แต่คาโบโรไม่ถ้าเกิด top spender เราจะแสดงตลกให้ดู
เออ
ให้พี่หวานแสดงก่อนเลย
Top spender
พานตั้งแต่หน้าบ้านเลย
Top spending
ใช่ แล้วลงดีลงดี
เอาอย่างนี้แล้วกันนะคะใครเป็น top spendee วันนี้
เด้อครับ
อืม
อ่า top spendee อ่าเด้อเด้อครับ
อ๋อเด้อเด้อโอเค
อืม
คุณจะได้เจอกับคุณพรีพี และคุณปอปอ
ปอปอ
ก็พอ
และคุณนาวินตี้
นาเวนตี้
เออ
และคุณน้ำหวาน
น้ำหมูน้ำหมู
น้ำหมูอะไร น้ำหมูคือ น้ำหมูคืออะไร
คุณน้ำคุณน้ำหู
น้ำหมู
โอเคค่ะ หมดเวลาจริงๆแล้ว ต้องไปจริงๆแล้ว
อ่า
ทำไมคุณให้เราหมดเวลาคุณลาบูโก้ยังไม่มาเลย
ลาบูกูอยู่ไหน
เออกี้อ่ะ
ลาบูโก้หลับอยู่กำลังปลุก
ลาบูกู้ยังไม่บ๊ายบายเลย
กำลังปลุกด้วย
รอลาบูกู้ ตื่นลาบูกู้มายังคะ
ลาบูโก้แป๊บเดียว ท่านผู้ชมรอลาบูกู้อยู่
กี้หลับไปแล้วเหรอ
พี่อ้อตามลาบูกู้มาสิเออลาบูกู้ต้องมา
ให้ say bye bye ก่อนไหม
say bye bye กับคุณปุ้ยปุย
อ่าโอเคโอเค
ลาบูบูคุณนอนแล้ว
ลาบูกู้บอกว่าฉันกำลังหลับฝันหวาน
เจอพระอินทร์อยู่ตอนนี้
อืม
เฝ้าพระอินทร์อยู่
จริงเหรอ
อ่าหลับแล้ว
โอเคค่
โอ้โ
เอาเอา
ะ
ห
เอาเข้ามาทั้งหลับก็ได้ให้หลับ
ให้ทุกคนแบบกล่อมเหรอคะ
ให้หลับโชว์ ไหนไหนดูดิดูดิพี่อ้อดูดิ
เออพี่ไปอาจจะไม่ให้
ให้ให้ให้
อ่าอ่าอ่า
อ๋อก็อยู่ข้างล่างเหรอ
อืม
ป้าอ้อ
เออ
พี่พี่ เอฟ ซี อ่ะเมื่อวานน้องปายพี่ไปลงเรือของพี่อ่านภูวนาถ
อืม อ่า
แล้วพี่ๆมาดูเป็นพันกว่าคนพี่ๆบอกว่าเรือน่าจะใกล้ล่มแล้วเพราะว่าน้ำหนัก
อ่า
อ่าจุจุ
เกิน
เออเหรอ
ก็เหมือนที่น้องไปเห็นรถอะอยู่กันอัดกันเต็มไปหมดเลยในรถเข็น
พี่พี่บอกว่านี่เรืออัดแน่นมากนะ
<laughs>
เออจริง
เราเราก็เลยต้องรีบลงลงไลฟ์เพราะว่าเดี๋ยวน้ำหนักเกิน
เดี๋ยวมันจะไม่ไหว
เดี๋ยวพี่พลอยได้ไปไหมพี่พลอย
ไม่ได้ไปค่ะ
อ๋อรอไกลได้
ใช่อ๋อเอ้า
อ๋ออ๋อ
โดนอีกแล้วท่านผู้ชม น้องปายตลอดเลยค่ะ
นี่ในขณะที่เราคุยกันนะครับมีคนบอกว่ารีบโอนกันใหญ่เลยนะ
อ่ะรีบโอนนะคะ
อ่ารีบโอนมานะ
โอนโอนโอนเลยโอน
รีบโอนรีบโอนค่ะ
เออ
เลย
อันนี้คือคุณน้ำหวานดึงเวลาให้ทุกคนโอนเงินนะคะ
รีบโอนนะคะ
ใช่ค่ะ
เออ
กดโอ้ยมาแล้ว
อ่ารีบอ่ะ
เออ
ทุกคนยิ้ม
เออ
เรื่อง
ด้วย
เออ
กล้วยก็
ค่ะ
เก่งด้วย
มีไว้เขี่ยมากก็พี่มันโยกมันโยก เออ
เออ งอแงด้วยดูดิเฮ้ย
นี่พุงออกพุงออกพุงออก
โอ้ยทำไมพงทำไมพุงพุง
ปรบมือต้อนรับเซเลบค่ะ
เย้
เย้
คุณถือพัดอะไรครับ คุณจะไม่ tie-in นะครับ
เออ
ต่อไปคุณจะถืออ๋ออ๋ออ๋อคุณจะไป
ปิดปิด
อ่าเดี๋ยว
อ่า
ชอบช้อนเป็นพิเศษครับ
นะครับ
ช้อนช้อนขอช้อนนะฮะ
ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ
เอาแก้วด้วย แก้วด้วยโอ้
อ๋
โอ้
แก้ว
อ
โอ้
คุณจะไป
อ๋อจะชงชงเหรอครับ
ไอ้ยูนิค
คุณจะไปเชียร์คู่จิ้นของคุณที่เชียงใหม่ไหมครับ
อ่ะชงชงกาแฟ
เป็นไงบ้างครับไปไหม
อ๋อไปโยโย่
ถ้าไปแล้วโอ้มาหนึ่งทีครับ
อันนี้อะไรครับกาแล็กซี่มาเก๊าโอ้
โอ้
อ๋ออ๋อกินกินกินฮะ
กินก่อนโอ้กินอะไรก็ไม่รู้ดิโอ้อมน้องโอ้เขียวเขียว
เออเอาเคี้ยวด้วยเคี้ยวด้วย
เคี้ยวด้วยกินกินทิป กินทิป โอ้โ
กินเทปครับ
โอ้
ห
กินโชว์กินโชว์
อ่า
อ๋อพี่ปายปายไปแข่งรถวันไหนครับ
อ่าคนคนคน
วันที่วันที่เก้าสิบสิบเอ็ดครับผมอ่า
เดือนไหนครับ
เดือนพฤศจิกายนครับ
โอ้
เป็นกำลังใจให้พี่ไปไปด้วยค่ะ
เออ
ใช่ค่ะ
เออ
คุณจะไปไหมครับคุณลาบุกี้
อาจจะเหลือละฮะ
อาจจะเหลื
เออ
โอ้
อแล้วค่ะ
โอ้กินอร่อยมากเนาะ
ที่เชียงใหม่ละครับพี่ปายปายครับ
เชียงใหม่ฮะ
ใช่ครับ
อ๋อเออ
เออ
ผมก็ต้องไปเชียร์ใช่ไหมครับ อ่ะถ้าเชียร์ทุกครับก่อนทุกครับทุกครับ
ดูครับ
เอาทุกก่อนลูก โอ้
เออ
เอ้ยอย่าแย
เดี๋ยว
ไปเชี่ยร์แปลว่าไป
ง เขากำลังชงกาแฟอยู่
อ๋อเชียร์
อ่ะคนชงอืม
อ่า
อืม
แล้ว
อืม
อ๋ออ๋ออ๋อมองหน้า
อ่า อ่าโอเคคุณไปไหมครับคุณไปไหมไปไหม
อ่า
เออก็ก็คิดว่าไปครับ
กินอยู่กินก่อนกินก่อน
กินครับกินครับ
กินอะไรก็ไม่รู้
ผมหิวผมหิวครับ
กินอะไรก็ไม่รู้เอออ่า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 
เออยิ้มยิ้ม
ไม่เลย
อืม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 
โอเคครับผมจะไปเชียร์พี่ปายครับ
อ่า
ไปไหมครับเอออ๋อนี่โยกเกียร์โยกเกียร์
อ่า พี่ปายอยากให้ผมไปเชียร์ไหมครับ
ใช่ฮะ
อันนี้
อยากไหม
อยากให้คุณลา
ไม่
ครับ
บุกี้ไปด้วยฮะ
ไม่
เออ
มา
ไม่อะไรเปลี่ยนไปเรื่อย
อาณาอาณาถามมาก
นี่ฮะ
พอแล้วแหละพี่ๆเขาคงแบบว่า
อ่า
อ่าเดี๋ยวเรามาบอกลากันนะ
เออ
เรือเรือกล้วยพร้อมไหมคะ
ครับสำหรับทุกคนนะครับ
เรือกล้วยพร้อมออกไหมคะ
ไปครับ
เฮ้ยขอขอเพลงโลโก้หน่อย
อ่ะลากันไปด้วยเพลงเรือกล้วยนะคะทุกคน
อ่ะ โอเค
Let's go
ห้าสี่สามสองไป
เรือกล้วยเขามีไว้ขี่ไม่นั่งซ้อนกับพี่
เลือกกล้วยก็มีไว้ขี่
ไปโยกไปโยกอ้าว
เอามาโยกมาโยกสกูตเตอร์มีไว้ให้ขับกับเอพี่สิครับเอามา
มา
โยกไป
โยกมา
โยกมา
โยก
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 ดึกดึกที่จะไป